สวัสดีค่ะแฟนๆช่อง Dara Gossip วันนี้แอดมินมีข่าวสารดารามาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะคำพูดคุณตาตอนโกนผมไฟให้หลานสาว ฟังแล้วน้ำตารื้น ปูพงษ์สิทธิ์เอ่ยประโยค ตอนโกนผมไฟให้หลานสาวสำหรับเมลีคัมพีร์ลูกสาวของปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์ที่ตอนนี้ได้คลอดน้องโนราลูกสาวแล้ว และกำลังอยู่ในวัยที่กำลังน่าฟัด ซึ่งที่ผ่านมาเมรียังไม่ได้เคลียร์ใจกับปูพงษ์สิทธิ์แบบจริงๆจังๆ แต่คุณตาก็มีแวะไปหาหลานสาวตัวน้อย ก่อนหน้านี้ตาปูเคยบอกว่า เด็กเกิดมาแล้ว ถ้าไม่มีใครดูแลมัน เราก็ดูแลมันเป็นหลาน ไม่เป็นไรดูแลได้ ที่หลายคนบอกว่าพอมีเด็กน้อยๆเข้ามา จะทำให้เรามีกำลังใจสำหรับผมไม่รู้สิครับ ต้องดูก่อนไม่เคยมี ซึ่งคนนี้เป็นหลานคนแรก ขนาดลูกผมผมยังไม่เคยอุ้มเลย กลัวเด็กเล็กเวลาอุ้มเขา แต่ดูเหมือนว่าพอได้เห็นหลานจริงๆแล้ว ตาปูอดใจไม่ไหวค่ะ เพราะเมลีมักจะลงรูปตาปูอุ้มหลานโนลา ลงไอจีบ่อยๆ และล่าสุดก็มีคลิปที่ทำเอาหลายคนน้ำตารื้น เนื่องจากได้ยินคุณตาพูดกับหลาน ตอนที่กำลังโกนผมไฟตามประเพณีให้หลานสาว โดยคุณตาได้ตัดผมให้หลานสาวที่อยู่ในอ้อมแขนของเมรี เป็นการรับขวัญระหว่างนั้น คุณตาก็ได้อวยพรว่า สุขภาพแข็งแรงเป็นคนดี ไม่มีพ่อไม่เป็นไร เดี๋ยวเป็นพ่อให้เอง ท่ามกลางรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของครอบครัว ขณะที่เมรีได้เขียนแคปชั่น และภาพครอบครัวเอาไว้ว่า Happy Ending ทั้งนี้ชาวเน็ตนอกจากจะซึ้งกับโมเมนต์เคลียร์ใจแล้ว ต่างก็เอ็นดูน้องมโนรา ที่ชะเง้อมองคุณแม่ ช่วงที่คุณแม่ขอโทษคุณตา และทักว่าคุณตาและคุณหลานหน้าเหมือนกันมากๆเลยค่ะ ซึ่งก็มีคอมเมนต์อาทิมีชะเง้อดูแม่ด้วยเป็นสุดโนรา น่ารักที่สุด ความรักคือสิ่งสวยงามเสมอ ความรักที่บริสุทธิ์ของพ่อแม่ลูกหลาน วันนี้ได้ดูคลิปใน Facebook บอกตามตรงน้ำตาไหลเลยค่ะ จากคนที่เคยผิดพลาดมาก่อน และรักนะแต่ไม่แสดงออก เด็กน้อยสังกัดคุณตาที่สำคัญหน้าเหมือนคุณตาสุด น่ารักที่สุดเลยค่ะ ดูคลิปบอกตรงๆน้ำตาไหล แฝดตาปูชัดๆ